ไปบอกฮุนเซนให้กูแน่ กูชนะไทยได้แล้ว ศึกมวยจากประเทศกัมพูชาในรายการคูโบต้าฮะ นักชกมุมน้ำเงินจากประเทศไทย สังเกตที่สีนวมนะ นวมสีดำฮะ เจ้าวายุ ปะทะนักชกมุมแดงจากประเทศกัมพูชาฮะ จานห่าว แม่คู่นี้ก็มวยขวาทั้งคู่ฮะ แข้งซ้ายเตะสูงไปก่อน แม่มีเตะล่างคืนมาเหมือนกันฮะ ชานห่าวฮะ โอ้โห โอ้โห นี่ถึงถีบเข้ามาปัดให้เสียหลักแล้ว ถุยเข่าฮะ โอ้โห เข่าเส้นกกแต่ครับ กรรมการจับแยกฮะ จังหวะนี้เริ่มกันใหม่ฮะ แม่มีหมัดแย็บเตะล่างคืนมาฮะ ชานห่าว อุ้ย แม่มีปาหมัดเข้ามา นี่แหละฮะ วิ่งเข้ามา ศอกบินเลยฮะ โอ้โห โอ้โห เนี่ย อุ้ย เกี่ยว ล็อกคอฮะ จังหวะนี้ล็อกคอแน่น เอาฟัด ฟัดกันไป ฟัดกันมา แม่จะพยายามที่จะฟัดเจ้าวายุลงพื้น โอ้โห แม่ก็ไม่ยอมกันฮะทั้งคู่ฮะ ก็ไซส์เท่ากันด้วยแหละฮะ แม่อยากเดินเข้ามาฮะ อุ้ย อุ้ย พยายามที่จะเกี่ยวเข้ามาศอกฮะ นี่ฮะ ศอกขวา ทิ่มขวา ขวาตรง เอาเสียหลักลงไปแล้ว โอ้ย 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 หน้าตาฮะ โอ้โห อุ้ย เนี่ย จังหวะเตะแล้วเสียหลักฮะ โอ้ย โดนช้อนนะ ช้อน ไอ้ฮะ ช้อนเข้าคางเลยฮะ โอ้โห